สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิววิธีการใช้งานร้านค้ากับทางเว็บไซต์ Manymaket.com ผ่านทางมือถือกันนะคะ หลังจากที่เราทำการสร้างร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการใช้งานร้านค้า หรือการลงประกาศขายสินค้านั่นเองค่ะ ก่อนอื่นให้เราทำการสำรวจสินค้าภายในร้านของเราก่อนว่ามีกี่ประเภท กี่ชนิดนะคะ หลังจากนั้นให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เพื่อสร้างหมวดสินค้า หลังจากนั้นให้เราเลื่อนกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วคลิกไปที่ลงประกาศขายสินค้านะคะ ให้เราทำการใส่ชื่อสินค้าลงไปค่ะ ตามด้วยหมวดหมู่สินค้านะคะ แล้วเลือกหมวดหมู่สินค้าภายในร้านของเราค่ะ ตามด้วยราคา และอัปโหลดรูปสินค้าค่ะ หลังจากนั้นทำการกรอกรหัสภาพค่ะ แล้วกดลงประกาศขายค่ะ ระบบจะแสดงป๊อปอัพให้เรารู้ว่าการลงประกาศขายสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการลงประกาศขายสินค้ากับทางเว็บไซต์ Manymaket.com นะคะ ถัดไปให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ในส่วนของข้างล่างนะคะ เราสามารถกดไลค์ กดแชร์สินค้าของเราไปยังช่องทางโซเชียลต่างๆ ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะคะ สามารถเปลี่ยนป้ายร้านค้าของเราโดยการคลิกเข้าไป แล้วเลือกไปที่คลังภาพ คลิกในรูปของป้ายร้านค้าของเรานะคะ แล้วทำการโอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการใช้งานร้านค้าและการลงประกาศขายสินค้าในเว็บไซต์ Manymaket.com สวัสดีค่ะ